สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอยู่กับผม ผมลืมชื่อตัวเอง ขอโทษ <laughs> วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเล่นเกมล่าดวงดาว กิจกรรมนั่นแหละ กิจกรรมหลังจากเราเล่นเคสไซเบอร์บูฟเสร็จแล้วมันจะขึ้นกิจกรรมนี้มา กิจกรรมนี้จะแจกของเยอะมาก เราไปเริ่มกันเลย อันแรกเนี่ยให้เราผ่าน เคสไอเคสรองนะ เคสรองที่มันเป็นเคสทั่วไปอะ กวาดล้างโซนปิดผนึกอะมันเป็นแต่ละด่านละด่าน ความยากแต่ละ1 2 3 4มันจะมี4ระดับ ให้เราทำหมดก่อนแล้วเราถึงจะได้รับนะไอตัวนี้ อันต่อมาจะให้เรา มันจะให้เราไปถ่ายรูปถังขยะเอยเสาบัฟเอยหุ่นยนต์บิน บลาบลาบลา นะ ให้ทุกคนทำตามผมได้เลย ตามในคลิปเลย ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามได้เลยนะ โอเค อันต่อมามันจะให้เราไปหาโลโก้นะเพื่อนๆ หาโลโก้ตามที่ต่างๆ อันต่อมามันก็ให้เราไปถ่ายรูปเช่นเคย เราทำถ่ายรูปได้เลย ไม่ยาก อันต่อมามันก็จะให้เราไปหาสติกเกอร์เช่นเคย เราไปหาตามในคลิปได้เลย ถ้าใครหลงก็ดูตามคลิป ถ้าไม่หลงก็ตามหาเอง กิจกรรมต่อมาก็เหมือนเดิมถ่ายรูป อันนี้ก็หาสติกเกอร์ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า